วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ไปนะทุกคนสามสองหนึ่งไป
สู้ไม่ได้ทุกคน
ผมยังรอคอยวันที่แน็กแน็กจะกลับมาที่หนึ่งอยู่นะ
ไม่มีเลยว่ะตาโชคเอาเอาตอนตอนนี้ basic basic แรกๆเลยนะคือผมต้องขึ้นเก้าให้ได้ก่อนตอนนี้ผมติดอยู่ที่เวลแปดนานมากๆอ่ะมันหาตัวมันคือปัญหาของผมตอนนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคือ ผมขึ้นเวลแปดแต่ตัวผมมันไม่แข็งพอจะขึ้นเก้าผมก็ไม่มีทางมีสิทธิ์ผมรู้แล้วผมขึ้นตอนเนี้ยผมแตกแน่ผมก็ขึ้นไม่ได้อีก
เข้าใจเพลงเบามากใช่ไหมทุกคนให้ผมเพิ่มเสียงเพลงใช่ปะ
คือมันแบบว่ามัน <laughs> มันไม่ได้จริงอ่ะ
ประมาณนี้ได้ปะเพิ่มประมาณนี้ได้ปะหรือว่าเพิ่มน้อยไป อุ้ยโอ้โหอะไรมาขนาดนั้นเนี่ย ผมเพิ่มให้แล้วนิดนึงอ่ะ เฮ้ยจริงอ่ะเอาอะไรมาก็เอาเถอะทุกคน คือบางครั้งเราของดีแล้วแกเมื่อกี้เราของดีแล้วอะถ้าเกมนี้ของมันจะแย่เราก็ต้องเราก็โอเคนะ
สถานการณ์ โอ้โห
เพราะตามเมื่อกี้เราของดีมากเลยครับทุกคนตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว มีคนบอกเพลง
ผมเราหลักตาหน้าโอเค
มีคนบอกเพลงดังอย่างเงี้ยตาโชค
เหมือนเราลอกไอ้เจเล่อะกูเดี๋ยวแบนให้ด้วย
เอ้ยตอนนี้หลบตอนตอนนี้ตอนนี้หลบหลบให้ผมเดินได้ไหมเกมเนี้ย
เอาเลยป่ะ โอ้โหถ้าเอาจริงถ้าไม่ใช่เป็นแน็กขอผมไม่ยอมเลยนะเว้ยผมมีไบโอสองตัว
<laughs>
ไบโอสองดาวสองตัวผมยิงบึ้มบ้ามเลยนะเว้ยเมื่อกี้
เทคนิคโบราณเก็บไว้เก็บไว้ก่อนดีกว่าวะเล่นบ่อยแล้วรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี โอเค
เฮ้ย
come on come on baby
เกินไปเปล่าวะแน็กแฮกหรือเปล่าวะของจะของจะโหดแทบทุกตาเลยเหรอเกินวันนี้
วันของแน็ก
มาอยู่นะ
วันของแน็กแจ็คมันก็ต้องมีบ้าง หลายงอมมาหลายวันแล้วอะให้ทำไงอะ
เข้าใจเข้าใจ
<coughs> บ้าเลยอยากเกิดเปิดมา
มาเวลอัพสี่ด้วยอ่ะแน็ก
ไม่เจอล็อกมาเวลอะ ก็ผมบอกหลายทีแล้วผม
ปนายรักไก่ด้วยปนายรอดด้วยอ่ะ
เดี๋ยวบ้านไหนก็เจอของแข็งเชื่อผมดิ เจอคนไม่ลงตัวไปสองทีแล้วอะอะตาโชคว่าไงอะตาโชคคิดว่าเนี่ยโอกาสที่ปานายจะรอดก็คืออะไรคนลงตัวอีกสามบ้านอะอะ สามในสองอะ
โอ้โห อัพสี่มาแพ้ แน็กเงินสิบเจ็ดบาทอัพสี่มาแพ้อัพสี่ทำไมวะอัพสี่มาลงไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเพื่ออะไรวะไม่เข้าใจมาเลยนะเว้ย
งอม ก็ผมบอกแล้ว
งงอ่ะ
ถ้า
อัพสี่มาลงเอมิลี่เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่สูตรสูตรโบราณไม่สำเร็จไงอันเนี้ยคือคือเราต้องมั่นใจก่อนว่าตัวที่เราลงไปมันต้องแข็งเข้าใจปะ
คืออัพสี่มาลงเอมิลี่โอ้โหน้ำตากูเกือบไหลแฟงเอ้ย เองเล่นไหวอยู่หรือเปล่าวะแฟง ที่สมัยก่อนแฟงมาอยู่ทีมเดียวกับผมเลยนะเว้ยทุกคน มันเล่นค่อนข้างดีเลยนะแฟงเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนี้ให้ลงไหม
เดี๋ยวนี้แบบ ไม่ไหวเลยว่ะ
ว่าไงครับจานแน็ก เบาๆหน่อยนะ เบาๆกับผมหน่อยนะโอเคสวยไม่เจอกัน
เฮ้ย เกินไปเปล่าวะแน็กเอาดีๆของก็ดีป้าสู้ก็ไม่เจอ
อุ้ยพอเลนสองอุ้ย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  อุ้ยตาโชคผมขอโทษว่ะเกมนี้
โอ้ว่ะ ต้องหนึ่งแล้วป้าตาเนี่ย
ต้อง
ต้นเกมมาดีอ่ะ
ต้องเอาแล้วอ่ะ <laughs> ชิ้นนี้ขอเป็นไกอาได้ปะผมผมพอใจเลย
เช็ดแค่ขอเยอะแต่ด้วยดิ
เอาแค่ไกอาเองกล่องโง่ตาโชค
เอาเป็นของดีผมว่าของอะไรก็ได้มันก็โอเคแล้วนะถูกไหมล่ะขอให้แค่เป็นของดีอ่ะ
เอาเอางี้ตัดเลือดไม่เอาสมุดเขียวไม่เอาขอไกอาขอแค่นั้นแหละ อยู่ยงคง
ให้โบเคเลย
ให้โบเคนเลยเหรอ
อืม
<laughs> ขอบคุณมาก
ให้แบบนั้นเลยให้กระสุนสังหารเลยโอเคปะ
ที่หลังที่หลัง ไม่ โนขอบคุณมากที่หลังไม่ต้องนะไอ้สัตว์ไม่ต้องพูด
ทำไมอ่ะ โอ้โห
เออ
หวานเจี๊ยบ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดโอ้ งอม
ผมก็แย่เหมือนกันนะเอานะไม่เป็นไรหรอกเราก็เล่นของกากากบ้างไง ตอนนี้อีเมนต์ต้องต้องได้เฉิดฉายวะคุณนามิคุณนามิอยู่ไหมอะ
ผมปวดฉี่ว่ะแม่งไปฉี่แล้วกลับมาจะแตกปะวะเลือดยังร้อยอยู่เลยแม่งเอ้ย
เอาจริงปะ แน็กไปนอนมาตื่นหนึ่งตื่นขึ้นมาแน็กยังไม่ยังเลือดร้อยอยู่เลยอะ
เลยเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงสี่ซับแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฉี่ละไม่ไหววะ
เฮ้ยมีสีซับให้ลงแล้วเหรอ
เอา
บ้าไป
โอ้โหระดับ เอ จี เอส อื้อหือปลาใน นี่ไงปลาในปลาช่อนโดนเสียบไม้นะเมื่อกี้เห็นเปล่า เสียบไม้ย่างเลยนะ อุ๊ยโอ้โห
มานายมันเก็บไว้ในใจหนึ่งแผลนะไว้พูดแบบเนี้ยบอกเลย
ให้สิบแผลเลยว่ะ
อะไรนะให้สิบแผลเลย
อืม
ผมลืมไปจะเล่นเมนนี่ว่ะ
ฝากฝากเล่นเมนทีนะโชคขอบคุณมาก
ได้ได้
ได้เลยพี่แน็กเออมาสิ Come on come on come on come on man โอ้ปวดฉี่ว่ะแม่งจะโดนป่ะวะเนี่ย ไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำเลยว่ะทุกคนเอาจริง เดี๋ยวโดนชิบหายเกมนี้ ไม่กล้าไปเลยว่ะแต่โชคกลัวโดนจริงนะเนี่ยเลือดมันยังร้อยอยู่เลย
โอ้ ไม่ ก็ไปแค่ turn เดียวเองมันก็นั่นเนี่ยเนี่ยไปเลยเนี่ยตอนนี้ก็ลุกไปเลยนะตอนนี้ก็ลุกไปดิ
ไม่ไม่ ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรอบเก้าดีกว่าเดี๋ยวไปรอบเก้าดีกว่า ไปรอบเก้าสบายใจกว่าเยอะว่ะ ไปตอนนี้มัน มันไม่ใช่เวลาว่ะผมว่านะ อะไรนะปลาปลานับเมมหนึ่งหนึ่งเมมยังไงก็ไม่ไหวหรอกตาเนี้ยเอาจริงอ่ะ
อะไรเมมละหนึ่ง คอมไหนเล่นง่ายเหรอครับผมว่า พูดยากว่ะคอมไหนเล่นง่ายอ่ะมัน คอมไหนดีวะ
เดี๋ยวผมมาเลยโชค
เพลงดังจริงเหรอ ปวดหัวว่ะทุกคน สักพักบอกเบาสักพักบอกดังแต่ละคนไอ้เหี้ยเอ้ย หัวจะปวด เพลงนี้มันอาจจะดังก็ได้นะทุกคน ผมลดเพลงผมเอาผมลดเพลงลงมาหน่อยละ เนี่ยบางคนก็บอกไม่ดังบางคนก็บอกดังโอ้โห ผมอยากให้ทุกคนมีปุ่มแบบนั่นมากเลยว่าแบบลดเสียงเพลงได้อะ แบบลดเสียงเพลงแต่เสียงพูดไม่ลดอะ เนี่ยบางคนก็บอกปกติบางคนก็บอกดังอยู่นะโอ้โหผมคือทุกคนเข้าใจป่ะแต่ละคนนะมันคือชอบชอบเพลงเบาดาวเบาหรือดังไม่เหมือนกันนะดิ แต่ผมชอบคุณนะ อะไรอะ ฮะเอออะไรวะ เพิ่งปกติอ่ะโอเคครับ ขอโทษขอโทษผิดไปแล้ว กูบอกกูจะเล่นเมนเดี๋ยวหาเมนแต่ผมเล่นเมนจริงเดี๋ยวจะเล่นเมนจริงๆไม่เคยโกหกครับคุณนามิอยู่แล้ว
เออ สถานการณ์เป็นไงบ้างนายโชคเงียบเลย เฮ้ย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 มีคนเมมผมมีคนเมมมามาเวลส่วนตัวผมนะโชคไอ้เชี่ย
จะแตะแล้วนะ อุ๊ย โดนเหรอ
เออผมมาไม่ทันขยับตัวไม่ทันมันเอาฟอเรนติโน่สองมาทิ่มผม แม่
<laughs>
งแม่งหนึ่งแผลเวนเจอกู หนึ่งแผลกูไปฉี่แป๊บเดียวได้ ถ้าผมอยู่ไม่ได้แดกผมแน่
ไอ้แฟงทำดีว่ะแฟงไอ้แฟงมันของจริงว่ะกูชอบว่ะแฟงเอ้ย
ได้มาเวลใช่ป่ะ
ไม่เองไปล้อหลอกมันไงเองไปล้อหลอกไอ้แฟงอ่ะมันไม่พอใจเว้ย
มาเวลใช่ไหม มาโอเคหนึ่งแผลมาเวล โอเคโอเคได้หนึ่งแผลนะ บอกไว้ก่อน ไปโถกูขึ้นมาไม่ทันหรอก แม่งเหลือวิเดียว ได้ได้แบบนี้ได้เลยแบบนี้ได้เลยครับจริงๆแบบนี้ได้เลยมาเวล
แต่ผมบอกเลยว่าเมนเราอาจจะไม่ได้กรีดมากนะของมันไม่ได้เมนแบบจ๋าขนาดนั้นแต่คือของเรามันก็เล่นอะไรมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก เล่นบีก็ไม่ได้โกงถูกปะเล่นฟอร์ซับก็ไม่ได้โกงเล่นเมนก็ไม่ได้โกงก็คือเล่นอะไรมันก็ก็แย่อะสองชิ้นแรกมันมันกากเกินไป
มาเต็มเมี่ยงเสี่ยงซ้ำมาตอนเนี้ย
ตอนนี้เราน่าจะเล่นน้อยคอยนานนะมานั่งดูเพื่อนเล่นแล้วกันโอ้โหขี้ใหญ่อีก โอ้โหโคตรบัดซบเลยว่ะของ
ได้ผมได้คี
บัดซบจริงนะเว้ยเฮีย
ผมผมผมได้
ของจบจากคีป่ะ
ผมผมได้คีใหญ่กับสะท้อนผมผมผมรีบหยิบสะท้อนให้ไวเลย
คือแน็กยังมีโอกาสให้เลือกอ่ะผมไม่มีโอกาสให้เลือกอ่ะเข้าใจป่ะ
อ๋อโดนบังคับเหรอ
ก็คือมัน drop คีใหญ่มาให้อ่ะทำไงอ่ะ มัน drop มาเลยอ่ะ
โบเคนเยอะป่าวะตอนนี้ตาโชค
โอ้โหเซ็งมาก
โบเคนบ้านเดียวโบเคนบ้านเดียว
อะไรนะ
เอ้าตาโชคลง
ผมไม่ได้ดูเลย
ตาโชคไปโดนดอกไหนมาทำไมลงไปขนาดนั้นน่ะ
ผมเล่นยอมแพ้ไงนะผมไม่ได้ใส่ของอะ
ไหวปะเนี่ย
ตอนนี้ไม่น่าไหววะ มีบ้านนาคอจะลำด้วยอ่ะ
โหโดนซึงว่ะ
ผมแตกเนี่ยผมเจอผมมาเจอบ้านเซเนียลสองแล้วแบบ ผมไม่มี damage อะแล้วบ้านเขามีตัดเลือดอะโหทุกคนผมแตกแปดจริงว่ะ คือเซเนียลสองไม่พอบ้านมีตัดเลือดด้วยอะ
โอ้โห
โอ้โหโคตรหนัก
โดนมาเวลสกัดแล้วก็มาโดนซึงต่องอมซื้อ โหตาโชคโหงอมจริงว่ะไม่เคยเห็นตาโชคตกต่ำขนาดนี้มาก่อนเลยทุกคน
ไปของมันก็หิวหูแล้วดูโอ้โหเฮียเอ้ยโดน
ตาโชคตาโชค
โดนกองหลอกอีกอะนะทำไงอะ
โอ้โหถอยดิถอยดิถอยเท่านั้นแล้วตอนนี้ คอยนาคอลำเฟี้ยวสุดตอนนี้ โอ้ทุกคนเอาจริงผมเห็นตาโชคผมสงสารเลยว่ะ หนักกว่าที่คิดว่ะมากกว่าสิ่งที่เป็นเลยอะตอนนี้ โอ้ยหนักสึเลย เฮ้ย เมื่อกี้ผมมองอ๋อ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวบ้านไหนวะโบเคน
พอจริงเหรอผมเอาซับฟ้าด้วย
โอ้โหเจอมา
หนักจริงๆว่ะ ผมเล่นเมนผมเลยเจ้าชาฟ้าทุกคนถ้าเล่นธรรมดาถ้าเล่นอย่างอื่นอะเอาทอยดี
มาเวล มาเวลมาเวลมาเวลเอาคืนไปแผลหนึ่งเอาคืนไปแผลหนึ่งไอ้มาเวล
แต่เม้นเม้นช้ามันล้างให้อยู่แล้ว
โอเคตาโชคโดนโดนผมคืนแล้วหนึ่งแผล ไปเย็บเอานะอย่างเงี้ย โอ้เฮ้ยตาโชคโดนขนาดนี้ได้ไง
ไอ้เฮียมันจะไหวยังไงวะแน็กมันสู้ใครไม่ได้เลยเว้ย
ทุกคนตาโชคไม่ไหวแล้ว
กูจะอาจจะแตกโดยที่ไม่ชนะใครเลยก็ได้นะเว้ย
ผมว่าตาโชคไม่ไหวแล้วทุกคนผมว่าตาโชคตาโชคนั่งเป็นโค้ชให้ผมดีกว่ามาเกมเนี้ยไม่ไหว
เปหน้าคงหน้าคอร์ดไอ้เฮียอะไรเนี่ยผมไม่อยากเล่นเทลคิกซี่ของแบบเนี้ย
<laughs> จบแล้วทุกคนตาโชคไม่ไหวแล้วเกมเนี้ย
คือไม่อยากไม่อยากเล่นเทลคิกซี่เลยของแบบเนี้ยผมพูดจริงๆนะเว้ยมันเล่นไม่ได้
คือคือของวันนี้ตาโชคต้องจริงๆตาโชคต้องไปนาคงนาคอแล้วทุกคนถ้าไปทรงนี้ตาโชคน่าจะงอมครับน่าจะเรียบร้อยแล้ว
ใช่เฮียเอ้
จบแล้วตาโชคจบแล้วนะเกมนี้คือตาโชคไม่มีทางกลับมาได้อีกแล้วนะครับ
ย
เนี่ยแหละเขาเรียกว่า set up เกมนะ แต่แบบง่ายๆ
ไม่มันไม่ได้อย่างนั้นมันโดนคูลเลอร์ดิ
โอเคโดคูเลอร์ยอมเลยอย่างเงี้ย
โอ้โหดูแต่ละบ้านดิกูจะรั่วกูจะหลุดโอ้โหแทงกูทีไส้ไหลผมไม่ได้ว่ะแม่ง
ตึงเอาไปหนึ่งแผลตึงเอาไปหนึ่งแผลก่อนตาเนี้ยโอเค แต่โชคไหว
คือเราไม่มีนะจริงๆต้องเล่น
เฮ้ย
Element นาคอสเปต้านาคอสอะไรเกมเนี่ยแต่มันไม่ได้ออกอะคือเรา
เฮ้ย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 แต่โชคแต่โชคไหวว่ะ
คือเรามีเงินโลเยอะนะเว้ยต้องบอกก่อนเราแพ้ต่อเนื่องอะ
อุ้ยโดนโดนเป่าโดนเป่าโดนเป่าสองตัวโอ้โหไหวปะโอเค
ชัยชนะครั้งแรกของกูอะนะ
โอ้แต่โชคผมว่าไม่รอดแล้วว่ะเอาจริงนะอย่าว่างูนี้เลยนะ <laughs> ตรงทรงนี้ผมเห็นแตกมานักต่อนักแล้วนะเอาจริง
โอ้โหไอ้เหี้ยมันกวนตีนหรือเปล่าวะโอ้เกมไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์
เฮ้ยโบก
ผมไม่อยากพูดคำหยาบเลยแต่โอ้
ทำไมโบกทำไม
โหไอ้เหี้ยล้อหลอกกูจัดจัดเลยอะ จริงนะเว้ยทุกคน
<laughs> เฮ้ยใจเย็นนะโชคเดี๋ยวบิน
ทุกคนมันล้อหลอกปะ ไม่ไม่ไม่
ใจเย็น
แบบแบบไม่ได้ใส่อารมณ์มากได้อยู่
เมื่อกี้มันก็ใส่อารมณ์อยู่นะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้หยาบมากได้อยู่ไม่ไม่ไม่หยาบมากได้อยู่แต่แบบไม่กวนตีนเว้ย
ขนาด
แต่ผมไม่เล่นไม่ได้นะนาคอสอะอาจจะไม่ได้ซื้อนะทุกคนถามว่าทำไมถึงไม่ได้ซื้ออะเพราะว่าเงินเรามันน้อยมากเกินไปไงเฮ้ยอันนี้บ้านใครอะ
เฮ้ย โอ้ย ผมสู้แต่โชคไม่ได้ว่ะ เอาก็ดีแล้วไง
คีปรอบสิบสี่ก่อนเข้าคีป
ก็ดีแล้วไงไม่ดีเหรอ
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่ดีเหรอ อย่างเงี้ย
ไม่มันแค่ไม่เข้าใจว่ามันมีทำไมมันถึงชอบมีรอบคีปมาก่อนรอบ เข้าคีปอีกทีนึงแล้วทำไมมันไม่
โอเคได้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 โอเค
drop ของล่ะ ทำไมไม่ drop ของให้ล่ะ
โอเคโอเครู้เรื่อง จัดให้
คือ คือมันควรจะ drop ของให้บางทีถ้าแบบเจออย่างเงี้ยมัน drop ของดันไม่
โอเคโอเคโอเคเลยโอเคเลยเกมนี้โอเคเลย
drop โอ้โห
จัดให้เลยนะเต็มคำเต็มซาเลยนะเลือกเองนะแบบเนี้ย
เต็มครับเต็มซาเต็มซามเต็มซาเหรอ
อืม อีกสองเทิร์นขึ้นเก้าทุกคนครับยาวๆ
โอ้โห อยากเจอบ้านสิบตัวเก้าตัวมีน้อยไปอะ
เฮ้ยนครเหลือเจ็ดไปต้าเหลือห้าโลก่อนดีกว่าวะเดี๋ยวค่อยขึ้น
คือถ้าเราเก็บทั้งนาคอสทั้งเทลทั้งกิกซี่ทั้งนู่นทั้งนี่เราจะไม่มีเงินหาหาตัวผมจะหาเทลสองด้วยเผื่อโลฟุกฟุกได้บัฟแล้วกัน
โอเค
แต่มาทางนี้มันก็ต้องมาสุดแล้วอะ
โอเค
โอ้เออเออ
แต่โชคแม่งพูดอย่างนี้ทุกคน ผมก็ว่าจะไม่ทำร้ายแล้วนะ
โอ้เอามาเหอะมาเหอะขอเต็มระบบเลยอะ
เต็มระบบก็หลุดดิ
เอาไงดีว่าเปต้านาคอสก็แบบ แต่มันก็เหลือตัวเดียวอ่ะแล้วให้ผมเก็บทั้งสองตัวผมก็จนอ่ะทุกคนเข้าใจปะ
เข้าใจ
จะเอากันเวทออกมันมันยังไงดีอ่ะมันก็จะแบบบางอ่ะ
เข้าใจทุกอย่าง
มันก็จะไม่เก่งสักอย่างอ่ะ
เข้าใจทุกอย่างเว้ยจริงๆมันเป็นอย่างนี้แหละแต่โชคสิ่งที่ผมเจอ
นะไม่เคยเข้าใจผมเราอ่ะ
เข้าใจทุกอย่างผมเข้าใจทุกอย่างแหละมันโลกมันโหดร้าย
พูดแล้วแม่งก็เศร้า
โลกมันโหดร้าย
ไม่เคยเข้าใจกันเลย
โลกมันโหดร้ายผมเข้าใจเข้าใจดีเลยอะ โอ้โหใครอีกเนี่ย เฮ้ย
โอ้โหเจอมาเวลช้างโลกสะท้อน
โอ้โหตายแล้ว โอ้โหแม่เจ้า
เป็นไรนะ
โอ้โหเรียบร้อยกูแตก
นักเขาเหลือส่วนตัวแล้ว
เฮ้ย โอ้โหอะไรนะนาคอสเหลือศูนย์ตัวโอ้โหอัปยศจัด อันนี้หนักจัดเลย
ผมขายไปแล้ว
หุ้ยโอ้โห ทุกคนแต่โชคยังฝืนอยู่ขนาดนี้ได้ก็เก่งแล้วเนี่ย โอ้โห
คือผมไม่มีตัดเลือดอะดิถ้ามีตัดเลือดแบบ
มีไหมชิ้นเนี้ย
ถ้ามีตัดเลือดอะผมไหวแน่
ตัดเลือดไป
คือมันพอได้เยอะ
ได้ไหมตัดเลือดชิ้นนี้
ตัดใจไปก่อนตัดใจไปก่อนไอ้
สงสารแต่โชคของทุกคนแต่ ก็เป็นไปตามเกม
เอาอะไรมาดีวะ
จบแล้ว แบบนี้ โอเค โอ้โอเคอันนี้ต้องเกมเร็วหน่อยครับ น่าจะไหวอยู่ เฮ้ยมาเยอะจังวะหาจากไหนกันน่ะ
ของกันเหรอไกองไกอาเหรอบัตรแอดดิกเตอร์ไม่สองก็กาด ไกอาไกอามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเว้ย แต่มันไม่มีของจริงๆอะอยากได้ของ damage ไอ้
อย่ามองกันเยอะดีอย่ามองกันเยอะดีสวยมาเวลเอา
โอ้โหเนี่ยนะโหเจอบ้านปะไนโหบ้านปะไนโคตรเวอร์เลยอะทั้งของทั้งตัวเลยอะทุกคน
มาเวล
บ้านปะไนไม่มีของเสียแม้แต่ชิ้นเดียว
มาเวล มาเวลมาเวลเอาอีกแผลหนึ่ง
น้องเซฟิล่างอนโอ้โหอีกนานเลยทุกคนจะได้จะทำ bug ก็ต้องได้นั่นก่อนอะ
มาเวลมาเวลมาเวลเอาอีกหนึ่งแผล นี่บอกแล้วอย่าทะลึ่งกับผม
โอ้โหไม่ตายสักตัวอันนี้อันนี้
อย่าทะลึ่ง แม่งเล่นนอกเฮ้ยแต่โชคไหวปะล่ะ
เฮ้ยถ้ามีตัดอะผมชนะจริงๆนะเว้ยทุกคน damage มันจะพอเว้ยมันขาด damage นิดนึงเว้ยบ้านเราอะ
เนี่ยเนี่ยดูดิดูเทลดิยิงอันนี้มากเลยอ่ะ
คือถ้าถ้าคิกซี่ผมมีตัดอะผมผมชนะแน่นอนผมมั่นใจเลย
โอ้ทุกคนตาโชคงอมมากเลยว่ะเกมนี้เห็นแล้วแบบ
ฝืนมาเล่น main ด้วยแหละเกมเนี้ยแล้วก็แบบตัดเลยไม่มีด้วย
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะเกมนี้ตาโชคเหนื่อยมากครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรตาโชคเดี๋ยวผมรับจบหนึ่งให้โอเคป่ะ
โอเค
แข่งแข่งไว้ก่อนแข่งแข่งไว้ก่อน เฮ้ยเทลสองอันนี้ไหวปะ
เทลเบามากเออ <coughs> ไม่ไหวอยู่ดีเทลมันไม่ได้ทำให้เราแบบเก่งขนาดนี้จะบอกทุกคนว่า เทล element มันไม่ได้ดีมากเลย
โอ้โหแล้วใครไม่แล้วใครจะมาดึงลงดึงหลังอะไรกันนักหนาเนี่ยฮัลโหล
เฉยๆอะ <laughs> มีโบกอยู่บ้านเดียวทำไมคุณต้นไม่วางเทลมุมไปเลยอะอยากรู้ว่ามันโบกบ้านเดียวไม่ใช่หรอ
อืม
วางเทลมุมไปเลย
ไม่ไม่ไม่เหมือนเหมือนเห็นอีกบ้านหนึ่งแวบๆป่ะวะ
บ้านเดียว
แวบแวบวัมวัมนะ
แล้วผมไม่บอกให้เขาวางมุมแล้วแล้วผมเจอเขาเลย <laughs> มาดิเทลยิงสวนมาดิมาดิ มาดิเทลผมสองนี่ไงโดนไปก่อน ทำไมแน็กเมมจังหรอ คือถ้าแน็กไม่ไม่หนึ่งตานี้ก็ตาอื่นไม่ได้หนึ่งแล้วถ้าถามผมอะนะ
เพราะว่าตาโชคไปแล้วไง
คือตอนนี้ผมเปิดทางให้แล้วอะใช่ผมเปิดทางให้แล้วอะคือแน็กต้องหนึ่งเว้ยตอนเนี้ย
ตาโชคไปแล้วมันมี ตาตานี้ตานี้เป็นโอกาสเดียวครับที่ผมไม่ต้องไปไว้กับตาโชคหนึ่งหนึ่งเข้าใจปะ มันจะง่ายจะง่ายกว่าครับแต่โดนซึงสกัดอีกแล้ววะแม่งเอ้ยซึงก็แข็งปักเลยหมา full set เบต้าแบบเป่าเหลี่ยมนะคอสลำโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นวะซึง โอ้ซึ่งแข่งโป๊กเลยอ่ะนาคอสนาคอสกับเปต้าคนละฝั่งอ่ะแข่งไปเป้าฮัลโหล โอ เอ็ม จี อี เอ็ม โจ
ในปลาหมึกเขาตัวใหญ่เหรอมันเปิด บี เค บี นะมันเปิดนั่นน่ะ
โอ เอ็ม จี อี เอ็ม โจเลยตอนนี้โอ้โหโอ้
โหเจอบ้านซึง โอ เอ็ม จี เลยกูค่าวอลขาดเจ๊วอลขาดติดเบอร์เซิร์กด้วยอ่ะโหหลุดแน่นอนถ้าวอลขาดไม่ติดอย่างน้อยอาจจะไม่หลุด
โอ เอ็ม จี อี เอ็ม โจแต่คือแต่คือมาขอร้องจริงๆ
โอ้โหวอลขาดติดเบอร์
โอเค let's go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  มาเวลมาเวลกำลังรับกรรมที่ทำกับผมอยู่นะแต่โชคดูใกล้ใกล้ไปแล้วเห็นปะแป๊บเดียวเลยผมเม้มสุดสุดปอกอ่ะ
เทลยิง อย่างกับเต่า โอ้โห แล้วผมไปทำร้ายซึงตอนไหนอะ บี เคบี
ไหน
คืออะไรอ๋อคือ item ที่กดแล้วเป็นนั่นนะตัวทองอะ
บี เค บี แล้วมันจะไม่รับสถานะไง
กดแล้วกันซีซีอะอืมคล้ายคล้ายๆ M เอ็ม เค บี อะแค่ เอ็ม บี เค อะ
เหลือเถอะตาโชคเอาจริงอ่ะมายื้อยื้อที่สี่ให้ได้ตาโชคเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์งานให้เจอบ้านไหนไปแล้ว
โทษได้ไหมล่ะ คือถ้าที่สี่คือ turn สุดท้ายคือ
ตาโชค
turn หน้าผมต้องผมต้องเจอไอ้แฟงแล้วผมต้องไหวกับมันอ่ะ
อ่าไม่ใช่
ผมต้องเจอไอ้แฟงไว้ผมสู้ไอ้แฟงได้แค่บ้านเดียวที่จะสูสีกับบ้านมันนะบ้านอื่นผมแพ้หมดเลยอะ
ไม่ตอนไม่ตอนตอนเนี้ยแต่แต่โชคเจอใครไปแล้วตาที่แล้วอ่ะผมจะได้กะระยะถูก
เจอซึงผมต้องเจอบ้านบ้านที่มันสู้ได้อ่ะ
แต่โชคเจอโอเคแต่โชคเจอซึงแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้เจอใครจำได้ไหม
เจอบ้านสองเจอเจอบ้านสองเสร็จเจอบ้านหนึ่งต่อ
โอโอเคโอเคชัดแล้วชัดแล้วชัดแล้วเมื่อกี้ผมเจอบ้านล่างสุดตอนนี้ตาโชคส่วนตัวปาไนมาเวลแล้วก็บ้านล่างสุดได้เลยที่เหลือผมจัดการให้
อาจารย์เกมฮอนเหรอไอ้ยผมไม่ได้เล่นเกมฮอนนะ <coughs> มันเกมโดตานะเกมฮอนจริงๆมันไม่ได้ชื่อ บี เค บี นะทุกคนแต่ทุกคนบางคนเขาเรียก บี เค บี กันไงแต่ในเกมฮอนมันมันไม่ได้ บี เค บี ไม่เหรอใช่ปะ
เขาก็เรียกศัพท์เหมือนเกมโดตาแหละเข้าใจปะ
ไอ้ยตัดเลือดเหรอตัดเลือดมาตอนนี้ทันเหรอวะเนี่ยต้องสายคิกซี่เหรอหรือเทลดีวะทุกคน
อาจ อาจจะทันไม่มีคำว่าสายถ้าหากวันตายมาไม่ถึง
เชดโดคำขมอะไรวะเนี่ย
เออเชื่อผมนะเดี๋ยวผมจัดการ
ปาดใจจัดเลยอะ
โอเคกระถางเชิญตุ้มโอ้โห
ตัดเลือดใครอะถ้าตัดถ้าตัดเลือดคิกซี่คิกซี่ต้องใส่ไกอาโหมีนาคอสสามดาวด้วยอะไรวะเนี่ยเทลแล้วกันนะทุกคนปะ
แต่โชคหลบทางให้ผมเถอะเดี๋ยวเกมนี้ผมเคลียร์งานให้เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปให้โอเคไหม
คิกซี่โหดกว่าเหรอ ผมก็ว่าคิกซี่โหดกว่าอยู่แล้วถ้าเอาเป็นไม่ได้จริงๆอะ
ต้องเคลียร์คลิปให้เลย
โอเคหนึ่งให้ด้วยแล้วกันนะนะโอ้โหแล้วมาเจอเฮ้ยผมเจอบ้านซึงไปรอบเมื่อกี้ไม่ใช่หรอทำไมเกมมันโอ้โหมันอุบาทจังวะเบื่อว่ะทุกคนผมมันก็มีทรงที่ผมจะไปชนะบ้านอื่นได้เหมือนกันนะเว้ยบ้านในแฟรงค์อะไรอย่างเงี้ย
ไปเจอบ้านไหนอีกอะอย่าบอกนะว่าเจอบ้านซึงอีกแล้วเหรอ
ว่าจะสำรองโอ้โหทุกคนแล้วมันเหลือตั้งเจ็ดคนเนี่ยนะเหลือเจ็ดคนเหลือเจ็ดคนนะทุกคนมันไม่ใช่เหลือสามสี่คนนะเว้ยฮัลโหล
ผมเคลียร์ให้หมดแล้วผมเคลียร์ อุตส่าห์ไปเคลียร์โอ้โหใครไม่
เจ็ดคนนะครับพี่ชาย
ได้ซึงทำแต่โชคใช่ไหมผมเอง
มันเจ็ดคนนะพี่ชายใหญ่
ผมเองโอเค
ผมเข้าใจว่าเจอสำรองแต่เจ็ดคนนะไม่เห็นแล้วเนี่ยเจ็ดคนน่ะมันไม่ใช่สี่ห้าคนแล้วเจอสำรองฮัลโหลเพื่อนๆงงไหมเนี่ยมันเจ็ดคน
เอ้า เกิดอะไรขึ้นมาน่ะ
นาคอสามเก็บงานให้ด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวนะเก็บให้ครับรอรอแป๊บนึงนะจัดการให้ครับผม
นะ จัดไปครับ คือมันเจ็ดคนเว้ยมันไม่ควรมาตาเว้นตาอะไรตอนที่เหลือเจ็ดคนนะดิเอ้ยเจอสองตาติดตอนเหลือเจ็ดคนนะดิ
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดให้ โอเคทุกคน
อุ้ยแล้วมีตัดเลือดด้วยเหรอผมผมว่าแนนหนึ่งแล้วแหละตอนเนี้ย
ในในเมื่อในเมื่อตาโชคไม่อยู่ก็คงต้องเป็นผมสินะ
จัดไป
<laughs> อุ๊ยแต่ซึงแม่งแข็งโป๊กเลยว่ะแต่ไม่มีตัดเลือดโอ้ อีสีอีสี
หรือไม่มีตัดไหวอันแนหน้าที่หนึ่งแหละ
น่าจะอีสี
ถ้าแน็กไม่หนึ่งผมว่า
ควรเลิกว่ะเอาควรเลิกว่ะเอาตรงๆควรเลิกนะเอาจริงอ่ะไม่ต้องนอนหรอกควรจะต้องเลิกแล้วอ่ะจริงๆควรจะต้องเลิกแล้วล่ะควรจะต้องแบบเลิกเลยแหละเกมเนี้ย
ถ้าแน็กไม่หนึ่งนะ ต้องนอนใช่
ควรจะต้องรีบเลิกเลยจริงๆ แล้วผมก็แตกจริงๆเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
โหแล้วแพ้สู้เขาไม่ได้ แน็กแน็กอย่าวางอย่าวางนั้นมุมดีกว่านะเว้ยนาคอสเอ้ยอย่าวางนาคอสกลางดีกว่ามันวางมุมกันอะนาคอสกลางไม่ได้อย่างไอ้บ้านไอ้แฟงอะมันเปต้าตีเกาะเขากลางแน็กวางนาคอสนั่นมันก็ไม่ได้เว้ย
แสดงว่าผมต้องต้องต้องวางช่องสองอะดิอย่างนั้นอะ
ต้องนาคอสแบบ ต้องวาง เออวางช่องสองก็ได้แล้วก็วางกันหลังเอาก็ได้งั้นนะ เพราะว่านาคอสกลางมันมันลำไม่สวยเขาวางมุมกันนะดิ บางบ้านอะ
เข้าใจแต่ว่ามันมันมันโดนมันจะโดนดึงไงมันมีบ้านหนึ่งจะดึงไง
ก็วางกันหลังไปเลยงั้นอะมันไม่ได้เป็นฟอร์เรนแบบโบกมานั่นไง บนนาคอสกลางบางทีมัน มันโดดมันโดดไม่ฉลาดอะ
โอเคโอเคเข้าใจละเดี๋ยวจัดการให้ แล้วช่องสามใช้ได้ไหมวะตาโชคอย่างเงี้ย
ช่องสามก็ได้ก็นาคอสก็ไปต้าช่องสองนาคอสช่องสามไง
ช่องสาม
ไม่ได้เหรอแล้วก็กันหลังเอาอ่ะนะ
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวลองจัดการเอา
อุ้ยขู่บ้านปะไนก็แข็งแต่บ้านปะไนเจ็ดแปดตัวดิ ปัญหาคือปะไนแปดตัวถ้าปะไน แต่แปดตัวก็แข็งอยู่นะ
ไม่รู้ไหวปะวะ
เป็นไง
แต่เต็มข้อแล้วอะรอบเนี้ย โอ้โหแพ้ว่ะน่าจะโดนย้อนสามว่ะตาโชค
ไม่เขาสี่บีสี่บีสี่บีนะเว้ยนะ
ไม่น่าไม่น่านาคอสนาคอสโดนเซนไปแล้วน่าจะแตก
เชอ แน็กเอาดีๆเว้ยแต่มันก็มีปิดแพ้แหละเพราะบ้านปะไนก็โหดจริง
ไม่ไหวนะเนี่ย บ้านบันไดแข็ง
เอาแล้ววะแน็กเริ่มแย่ว่ะ
แย่กว่าที่คิด <laughs> แย่กว่าสิ่งที่เป็น <laughs> แย่กว่าที่คิด
หนึ่งได้ไหมเนี่ยแน็กมีสิทธิ์อยู่แหละแต่มันก็
มันผมว่าตอนนี้ติดแค่บ้านติดแค่บ้านติดติดติดแค่บ้านบันไดว่ะตอนนี้ที่ที่มองนะ
มันเริ่ม มันเริ่มมีกลิ่นแล้ววะ
เพราะยอนสามมันบางทีมันเจาะกระดูกเข้าไปยากหน่อยว่ะ
อืม
แล้วมีไกอาด้วย
มันไม่กระดูกกระดูกดำด้วยใช่ไหมล่ะ
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ ขนาดขนาดเม้มเต็มสูบยังไม่ไหวเลยอ่ะคิดดูดิโอ้เกินไปเกมนี้ เจอซึงแน่เลยเกมนี้
โดนโดนดึงหลังนะเว้ยแน็กบอกก่อนนะ
โอเค วางวางส่วนตัวซึงแล้วไม่รู้ไหวเปล่าไม่ไหวก็ต้องเลิกแล้วเกมเนี้ย เต็มที่แล้ว เต็มสูบแล้วอะแพ้ก็แพ้
เขาไม่มีตัดน่าจะได้อยู่
เต็มสูบแล้วอะโดนก็คือโดนเกมเนี้ย เต็มสูบเต็มซาบเต็มเซฟเต็มโซกโอเค let's go ปานายเป็นไงบ้าง โหตาโชค ต้องเอาปานายให้แตกวะ
โอ้โหปลาไหลตกหลุดเลยอะ
ไม่ได้วะไม่ได้ปานายปานายมาแล้ววะ
ไม่แล้วแล้วแน็กไปไปว่าปลาไหนว่าปลาอะไรนะ
ปลาดุกเสียบลูกเสียบไม้ ยาก
<laughs>
คือต้องเอา
แต่จริงปลาไหนต้องเอาเซเนียลออกหรือเปล่าวะหรือเซเนียลยังดีอยู่อะปลาไหน คือเองมีมานาให้ฉี่ตันด้วยอะเห็นปะเองลงฉี่ไม่เก่งกว่าเหรอ
คือ คือคือตอนนี้ผมว่าผมแย่แล้วเพราะว่าปานายปานาย
แล้วแต่เองนะ
ปานายมีปานายถ้าปานายยังไม่ไม่ได้ใส่ฉีผมยังโดนถ้าใส่ฉีมาผมคงงอมอ่ะ
เพราะเพราะอย่างน้อยมีฉี่ฉี่มันก็ตันได้บางทีฉี่มันโดดไป
แต่ปานายแม่ง
ตันให้นู่นให้นี่ให้
แต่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 ปานายแข่งโป๊กเลยว่ะทุกคนเอาจริงผมผมมองว่าผมเล่นยากนะเกมนี้ จริงๆเลยครับผมเล่นยากแล้ว
แต่ผมมองว่าแน็กจะมีสิทธิ์สู้ได้ว่ะ
ยังยังแต่ว่ามันต้องคือการวางมันต้อง perfect อะ perfect win เลยอะเกมเนี้ย
คือปนายสี่บีดเว้ยมันเลยไม่ได้แบบดูแบบเวอร์มากถ้าปนายหกบีดสักเก้าตัวอะผมว่าแน็กสู้ไม่ได้ละอันนั้นนะสู้ไม่ใช่สู้ไม่ได้สู้ยากมากแต่นี่ผมว่าไหวว่ะ
ปานายไม่เดี๋ยวปานายก็ได้โชคเชื่อผมดิ หกบีด
ไม่ใช่ปนายโลหกบีดไม่ได้ไงนะเข้าใจป่ะ
ทำไมอ่ะ
แปดตัวไงมันถ้าลงหกบีดมันก็ต้องเอาวอลขาดเอาลิเลียออกอะแบบนี้มันเก่งกว่าไงของมันล้นไง
อืมโอเคโอเค
คือที่ปนายไม่หกบีดไม่ใช่เพราะว่าปนายไม่มีแต่แค่ลงไม่ได้เพราะเลเวลแปด
เราแค่รู้ว่าต่อไปเราเจอใครก็พอเล่นง่ายๆไหมอันเนี้ยเคียวสวย โอ้ ได้บั๊กแต่ทำไม่ได้แปลว่าอะไรวะ
ไม่แต่หรอก
<coughs> พอรู้ว่าเจอบ้านไหนแล้ว
ผมเชื่อมั่นเสมอ เแต่บ้านบ้านสองก็เริ่มแข็งแล้วนะ จริงๆทำไมบ้านคุณเปิดอยากเปิดไม่วางเทลมุมจริงเหรอเทลมุมไหวเว้ยมันไม่มีคนมีโบกเว้ย จากใจผมเลยแต่แล้วแต่ชอบนะ
โอ้โหแม่งเอ้ยกูไปจัดเจออีกบ้านนึง โอ้ยแน็กเอ้ย แตกละเจอปลาไนแตกแล้วทุกคน ขอโทษว่ะผมแตกจริงๆแล้วครับ
เอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวไม่ไหวนะโชคไม่ไหวหุบหุบไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยมาไม่ตายดิ
ยังไม่แตกปะถ้าเรียไม่ตายไม่แตกถ้าเรียตายอ่ะ เออยังไม่แตก
ไม่แตกอะไรแต่โชคแตกแล้วสิบห้าแต้มรอบสิบหกไม่เหลือ เป้าโอ้โหแตกเลยเชี่ยพอดีเป๊ะแต่โชค สี่สี่สี่บวกหกสี่บวกหกบวกหกไอ้เหี้ยสิบหก สกปรกไหมแบบเนี้ย
โอ้แค่แค่นายชนะปะนายคือนายที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
ใช่ผมเอาไม่อยู่ไงผมไม่ได้ส่วนตัวปานายผมไม่ส่วนตัวบ้านสองผมเจอปานายไปแล้ว สวยชิบหายการนี้ นาคอสามแม่งยอนสามเจอยอนสามไกอากูลำไม่เข้าเลยเวน
อืม